สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับผมทางช่องฤกษ์ธรรมนำเสนอครับ อันนี้คือต้นทุเรียนครับ มื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยทุเรียน แต่นอกจากใส่ปุ๋ยแล้วสิมีหยังแหน่เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สิมาใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนครับ นี่คือต้นทุเรียน ไอ้ต้นสูงๆถัดไปนะคือต้นยางพาราครับ ทุเรียนคือต้นนี้แหละครับ แต่ก่อนสิใส่นี่เบิ่งซะก่อนครับว่าต้องเตรียมการหยังแหน่ นี่ครับ รากที่เขาเห็นอยู่นี่ครับนี่ รากฝอยรากอย่างที่เราเห็นอยู่นี่นะ มันเป็นรากของ ยางพาราครับอันนี้ ต้นยางพารานี่ รากมันสีแข็งแรงไปไกลอีหลีครับอันนี้ยางพารานี่ หากินไกลครับ ดูครับอันนี้ นี่คือต้นยางพาราครับ ที่มันอยู่ใกล้ต้นทุเรียนที่ผมเว้านะ จากจุดต้นทุเรียนนะครับอันนี้ อันนี้ทุเรียนนะครับ มันอยู่ห่างจากต้นทุเรียนนี่ครับ ห้าเมตรกว่าๆครับ แต่รากมันมาถึงครับ นี่ครับ มันดันดินเข้ามาครับ รูดดินเข้ามา เพื่อจะ ขึ้นไปได้นี่แหละครับ แล้วก็ แตก รากแขนงออกไปครับ รากฝอย เต็มนะครับ นี่นี่คือมันมาจากต้นยางครับ ผมก็เลยจำเป็นต้อง ขุดร่องเพื่อจะตัด ตัดบ่ให้มันขึ้นไปกิน ปุ๋ยใน ที่ใส่ในต้นทุเรียนครับ นี่ก็หากยางครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ นี่ก็นี่น้ำยางนะครับนี่ น้ำยางเลยครับนี่ เป็นหากของยางนะเบิดครับอันนี้ ส่วนตัวนี้เนี่ยบ่แม่นหากยางครับอันนี้เป็นรากต้นกล้วยครับอันนี้กล้วยก็อยู่ใกล้ๆเลยครับ กล้วยก็เลือก รากมันสิไปไกลครับ อ่าจากรากยางที่เห็นมานะครับ ขุดขุดร่องไว้แล้วครับอันนี้ มาถึงจุดนี้ครับ นี่ก็เป็นรากยางคือกันครับ มีขนาดใหญ่พอสมควร ไอ้ที่เห็นเป็นรากยางทั้งหมดครับนี่ จะต้อง ขุดตัด รากตัวนี้ออกซะก่อนครับบ่ให้มันเข้าไปในบริเวณ นี่ครับ ใต้ใต้ต้นทุเรียนนี่แหละครับ บ่ให้มันเข้าไป นี่คือต้นทุเรียน ที่สิใส่ปุ๋ยมื้อนี้ครับ ครับขุดร่องขุดหยังไว้ด้วยสิสิใส่ปุ๋ยเคมีก่อนครับ เป็นจุดเป็นจุดไว้ซะก่อน พวกรากพวกนี้เนี่ยเป็นรากต้นกล้วยครับ มันเข้ามา สิใส่ปุ๋ยเคมีเป็นจุดเป็นจุดก่อนครับ ก่อนสิใส่ปุ๋ยคอก รากกล้วยครับตัวนี้ ไม่อยากควักที่ รากฝอยที่เห็นนี่เป็น เป็นรากของ ยางพาราครับอันนี้ ครับปุ๋ยเคมีใส่เรียบร้อยครับใส่แค่นี้แหละ ไปก็จะใส่ ตัวนี้เนี่ยเป็นปุ๋ย ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยอินทรีย์ เดี๋ยวสิเอาถุงนี้ใส่ครับ เกลี่ยให้มัน กระจายออกไปครับ อันนี้ก็หมัก หมักจุลินทรีย์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เลย พยายามที่จะเกลี่ยครับให้มัน ทั่วถึงครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น มันเปียกครับอันนี้มัน อยู่ในภาพเปียกฝนตกค่ำ ถูกน้ำมันก็เลยเหตุให้มันเหนียว ครับต่อไปนี่ผมสิ ตัดหากยางครับหากต้นยางพาราที่มัน มันเข้ามาครับ มันเข้ามาแย่งอาหารจากนี่เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับตรงนี้นี่น้ำยางจะออกมาเลยนี่ครับ ต้องตัดถิ่มครับอันนี้ ตัดบ่ให้มันเข้ามา พยายามสิบ่ให้มันเข้ามานี่ครับ เดี๋ยวหา ซับออกเลยครับอันนี้ ซับถิ่มเลย ต่อไปคือสิได้ นี่ครับ หากใหญ่พอสมควรที่เขาจะเป็นหากยางครับ อันนี้ก็มีครับมันก็เข้ามาหลายๆเส้นทาง ต้องตัดออกให้เบิดครับ ต่อไปคือสีได้มาดูแลมาตรวจ ทุกเดือนแล้วครับอันนี้ อันนี้ผม พุดไว้แล้วครับ ที่เห็นนี่ก็คือหยาง คือสิทธิ์หากหยาง สำรวจตรวจสอบไว้แล้วครับอันนี้ นี่คือ นี่ก็แม่นครับ เดี๋ยวเอาเส้นง่ายๆออกก่อนครับ อันนี้หากกล้วยครับอันนี้ ต้นกล้วยอยู่ข้างๆนี่ นี่ก็หากยางพาราคือกันครับ จะต้องเอาออกครับอันนี้ นี่เป็นหากยางพาราคือกัน การเอาหากยางออกนี่ก็จะเอาส่วนที่พบเจอก่อนครับ ตามที่เห็นนะครับเอาออกไปแล้วครับนี่ช่วงนี้ ก็ ครั้งต่อไปก็จะมาตรวจสอบ รอบๆตามร่องนี้ครับ จะมาขุดร่องนี้เพื่อ จะค้นหาหากยางก่อนครับ แต่ตอนนี้เอาออกไปแล้วส่วนหนึ่งครับที่เห็นสำคัญสำคัญ ขั้นตอนต่อไปครับ สีกบด้วย ฟางครับ อันนี้เป็นฟางนะครับ ฟางที่ อ่ามันถูกน้ำแล้วครับมันเลย เริ่มที่จะเน่าเปื่อยครับ อันนี้มัน ซอยเก็บความชื้นในช่วงที่ หน้าแล้งหรือว่า ในช่วงที่แดดมันจะจัดครับ ก็อาศัยฟางนี่แหละครับ รักษาความชื้นในดินไว้อีกอย่างหนึ่งก็ ไอ้ตัวนี้ก็เวลามันเน่าเปื่อยแล้วมันก็กลายเป็น ปุ๋ยไปครับ ไส้เดือนก็มีครับมันมากับฟางเลย ราก รากไฟที่เห็นในฟางนะครับ เป็นรากของยางพาราทั้งนั้นครับเห็นตัวไส้เดือนมาด้วย อันนี้ก็มีไส้เดือนครับกันครับ ถ้าใส่ปุ๋ยคอกรู้สึกไส้เดือนมันจะ มาอยู่ด้วยครับหลายครับ อุดตอด ครับสำหรับใส่ปุ๋ย ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็คงจะ พอเพียงแค่นี้แหละครับ วันต่อไปก็จะตามตัดรากต้นยางกับต้นกล้วย เท่านั้นพอนะครับ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ